โอมชานติ วันนี้วันที่ 4 เดือนตุลาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เพื่อที่จะทำลูกให้สูงส่งที่สุดทั้งหมด พระเจ้าเองนั้นได้ให้คำสั่งที่สูงส่งให้กับลูก โดยที่ลูกนั้นจะเปลี่ยนจากผู้อาศัยในนรกให้เป็นผู้อาศัยในสวรรค์ได้ คำถาม ในประเด็นใดลูกๆ ผู้ที่จะมาเป็นเทพจะต้องใส่ใจพิเศษ คำตอบอย่าได้บึ้งตึงเกี่ยวกับสิ่งใด อย่าได้ทำใบหน้าของลูกให้เป็นเหมือนกับซากศพ อย่าได้ทำให้เกิดความทุกข์กับใคร เพื่อที่จะมาเป็นเทพ ให้ดอกไม้เท่านั้นที่ปรากฏออกมาจากปากของลูกตลอดเวลา ถ้าน้ำหรือหินนั้นปรากฏออกมา ลูกนั้นก็จะเพียงแต่คงอยู่อย่างเป็นหิน ให้ซึมซับคุณธรรมให้ดีมากๆ ลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยคุณธรรมทั้งหมดที่นี่ ถ้าลูกนั้นจะต้องมีประสบการณ์ของการถูกลงโทษ ลูกก็จะไม่ได้รับสถานะที่ดีได้ สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติ จุดแรก ให้ฝึกฝนที่จะให้อัญมณีแห่งความรู้นี้ปรากฏออกมาจากปากของลูกเท่านั้น อย่าได้ปล่อยให้หนามหรือหินออกมาจากมัน เพื่อที่จะนำประโยชน์มาให้กับตัวลูกเองและครอบครัวของลูก ให้ตกแต่งบ้านของลูกด้วยรูปภาพ ตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้นี้ แล้วใช้รูปภาพอธิบายให้กับคนอื่นๆฟัง รักษาตัวลูกเองให้ไม่ว่างเว้นที่จะทำสิ่งนี้ จุดที่สองแทนที่จะขอพรจากพ่อ ให้ทำตามคำสั่งอันสูงส่งของท่าน ความยิ่งใหญ่ก็คือชิปบา เพราะฉะนั้นให้จดจำท่านเท่านั้น อย่าได้มีความอวดดีในการที่จะให้กับบาบานั้นมาก พรขอให้ลูกนั้นมีพร สิ่งเดียวนี้ใช้กับลูกโดยการนำเวลาเข้ามาใกล้ด้วยสภาพของการอยู่อย่างทัดเทียมพ่อของลูก การจบสิ้นสำนึกฉันหมายถึงการคงอยู่อย่างมั่นคงในสภาพที่ทัดเทียมกับของพ่อและการนำเวลาเข้ามาใกล้ เมื่อลูกรู้สึกถึงความเป็นเจ้าของของร่างกายของลูกบางอย่าง หรือการครอบครองสิ่งใดๆ จะมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะอยู่อย่างทัดเทียม และมีเปอร์เซ็นต์ต่าง ก็หมายถึงข้อบกพร่อง ผู้ที่มีข้อบกพร่องเช่นนั้นไม่สามารถมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อมได้ เพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่สมบูรณ์พร้อม ให้คงหลอมอยู่ในความรักกับพ่อตลอดเวลา โดยการคงหลอมอยู่ในความรักตลอดเวลา ลูกก็จะสามารถทำให้คนอื่นๆนั้นให้ทัดเทียมกับตัวลูกเอง อย่างง่ายดายและทัดเทียมกับพ่อได้ บัพดาดานั้นได้ให้ พร สิ่งเดียวกันใช้กับลูกๆ กับลูกๆผู้เป็นที่รัก ที่หลอมอยู่ในความรักตลอดเวลา คติพจน์จงให้ความนับถือ อยู่กับความคิดเห็นของกันและกัน แล้วบันทึกของลูกนั้นก็จะกลับมาดี อัจฉาโอมชานติ